ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า SoulLandNewWorld นะครับหรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเอง ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับของเซิร์ฟเวอร์ 3 แล้วใช่ไหมแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ID ของคุณเดียโบเนี่ยเลเวลประมาณ 46 แล้วนะครับวันพรุ่งนี้วันที่ 7 ก็จะประมาณเลเวล 50 วันที่ 8 เนี่ยก็จะ 51 ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวของกระบี่เฉินซินจะเข้ามาในวันที่ 8 เลยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมารอดู แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวการเติมเงินทั้งหมดนะครับ ในวันที่ 6 ของ ID คุณเดียโบว่าเติมไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะก็มาไปที่โบนัสนะครับ แล้วก็ตอนนี้วันที่ 6 ใช่ไหมนี่ครับรางวัลนักเรียนใหม่นะครับ วันที่ 6 ใช่ไหมแล้วก็ไปที่ตัวของเติมเงินรางวัลครับ ตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ 730,000 โอ้โห holy shit คือแบบผมจำได้ว่า ID เนี้ยที่ผมรีวิวรอบล่าสุดประมาณ 3 วันก่อนใช่ไหมยังเติมไปประมาณ 330,000 เองใช่ไหมแล้วก็พอมาวันนี้ปุ๊บครับ คุณเดียโบบอกว่าจะเอาปีกตัวเนี้ยให้ได้ ซึ่งผมกำลังคิดว่าเชี่ยปีกมัน 1 ล้านเลยนะ แบบจะเติมเอาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอีกประมาณ 270,000 นะครับ ก็น่าจะได้ปีกตัวของถังเฉินมาครอบครองแล้วนั่นเองนะครับ ก็โอ้ my god ผมก็เลยถามคุณเดียโบว่า เฮ้ย เติมเพิ่มเนี่ย ไปเปิดอะไรนะครับ เปิด skin <laughs> เหลือเชื่อเติมไปเปิด skin นะครับนะสังเกตว่ารอบก่อนหน้านี้นะครับยังไม่มีวงแหวนอยู่ข้างหลังใช่ปะ รอบนี้ครับเรามาดูที่รูปลักษณ์เนาะ นะครับสังเกตทรงผมสีแดงครับทรงผมของอาจารย์เอ้อหลงนะครับคือแบบมันทำมาเป็นผมของถังซานแหละนะครับแต่ว่าพอใส่ดูแล้วอ่ะ มันเหมือนอาจารย์เอ้อหลงมากกว่าผมว่านะ อาจารย์หลิวเอ้อหลงนะไอตัวผมเนี่ยนะครับมันต้องเติมเปิดเอาซึ่งเราต้องไปเปิดในตัวนี้นะหามังกรอ่ะ คือแบบ โอ้โหทรงผมแม่งน่าจะประมาณหลายหมื่นอ่ะนะครับแต่มันไม่บวก status นะขอย้ำนะครับโอ้โหหล่อเท่เลท่อ Holy shit คือมายังกับแบบ นะ เนี่ยนะครับมันจะมีตัวของทรงผมตรงนี้ด้วยนะอ๋อทรงผมต้องแลกเอาด้วยเหรอเฮ้ยทรงผมไม่มี drop ว่ะ มี drop เฉพาะพวกนี้นะครับซึ่งทรงผมต้องแลกเอานี่ต้องแลกเอาครับทรงผม นะแล้วก็วงแหวนเนี่ยมีวงแหวนตัวนี้นะครับแล้วก็วงแหวนตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ยังไม่ได้มีตัวนี้นะ แสดงว่าคุณเดียโบแลกตัวนี้มานะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวของ costume ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นเครื่องประดับนะครับ ก็ไม่ใส่นะนี่ส่วนหลังครับส่วนหลังเนี่ยสังเกตมีแดงอยู่2ชิ้นเลยนะ มีแดง2ชิ้นเลยนะ เป็นไง เป็นไงซึ่งไม่ค่อยต่างนะครับ <laughs> บอกเลยไม่ค่อยต่างนะครับแต่ว่ามีปีกตัวนี้ด้วยซึ่งปีกตัวเนี้ยราคาประมาณ 1,300 เพชร ชมพู ผมว่าปีกตัวเนี้ย มันเท่แล้วนะในอนาคตจะมีปีกตัวเนี้ยที่เป็นสีแดงสีขาวกับสีดำด้วยนะครับในอนาคตอีกทีนึงเนี่ยมันจะมีสัตว์ขี่ที่เป็นเสี่ยวไปน้องฉลามมาด้วยอีกทีนึงทุกๆอีเวนต์น่ะมันจะมีสัตว์ขี่แล้วก็ skin มาให้เราเปิดใหม่ที่เป็นระดับสีแดงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครไม่ได้งบหนาแบบนี้คือผมว่ารอกิจกรรมมันมาเรื่อยๆดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เอา skin แดง skin อะไรมา rerun ขายใหม่นะครับก็ตัวเนี้ยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตึงๆแล้วแหละมันยังเหลือปีกที่ตึงกว่าก็คือปีกตัวเนี้ยนะครับแต่มันต้องเติมแบบประมาณ 700,000 น่ะเพื่อปีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่คุ้มหรอกนะครับแล้วก็ปีกตัวนี้เติมเงินสะสมก้อน1 ล้านซึ่งโอ้โห คือบารมีหลวงปู่ถังเฉินของแท้นะครับนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็ได้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ warp เป็นตัวนี้อย่างเดียวนะครับตอนนี้ ได้แค่ตรงนี้ถ้าเป็นเอฟเฟกต์ภูเขาไฟเนี่ยจะเข้าธีมถังเฉินเลยนะครับแต่ว่ายังเปิดกาชาไม่ได้นะครับมันต้องเปิดกาชาสุ่มหาเอาเหมือนกันแล้วก็พาหนะครับตอนนี้ก็มีตัวของน้องมังกรใช่ไหม ประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่เติมเงินเพื่อให้ได้มานะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครนะครับตัวละครเนี่ยตอนนี้ของก็ตีบวก15เกือบหมดแล้วนะครับก็เนี่ยหลักๆจะประมาณนี้ไอเทมก็เลเวล40หมดแล้วนะครับนี่จำกัดเลเวล40จำกัดเลเวล40จำกัดเลเวล40ซึ่งระดับต่อไปเนี่ยต้องไปแลกเอานะต้องไปแลกแล้วก็ขึ้นมาเป็นระดับ ตัวของระดับ50นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม นี่ครับ ต้องขึ้นมาเป็นระดับนี้ซึ่งน่าจะเป็นระดับสูงสุดในปัจจุบันแล้วนะครับนี่ต้องขึ้นมาเป็นระดับ50แสดงว่า patch เนี้ยตันที่50แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนเนี่ย80กว่าๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเหลืออีกแค่วันพรุ่งนี้ของก็น่าจะตันเลเวล50แล้วเหมือนกันนะครับประมาณนี้ แล้วก็ไอเทมก็จะประมาณนี้นะ status นะนี่ครับ ตึงๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นครับเรามาดูวงแหวนวิญญาณนะครับตอนนี้ นี่ก็ประมาณ400ปีอยู่นะอันนี้700นะครับอันนี้ 1,700 ใช่ไหมอันนี้ 4,000 นะครับซึ่งเดี๋ยวพอมันปลดล็อกระบบมาเรื่อยๆเราก็ค่อยมาตีบวกวงแหวนซึ่งในอนาคตเนี่ยมันจะมีการแบบ เรียกได้ว่าเป็นการแบบตีบวกวงแหวนเพื่อเลื่อนขั้นปีของมันอะไรประมาณนั้นด้วยถ้าเป็นเซิร์ฟจีนนี่คือแดงทั้งแถบเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นวงแหวนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนาะ แล้วก็ตรงนี้วิญญาณยุทธนะครับซึ่งใครอยากปลดล็อกวิญญาณยุทธที่2เนี่ยต้องเลเวล51นะหลายๆคนถามมานะครับก็คือรอเลเวล51นะครับถึงจะปลดล็อกเนาะแล้วก็สมุนไพรก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวของพลังภายในดีกว่าผมว่า พลังภายในเนี่ยเล่นเป็นตัวของแดง13นะครับแล้วก็เขียว8นะซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปลงที่สีเขียวไม่เขียว12ก็เขียว16แต่ส่วนใหญ่อะที่ผมเห็นนะ เขาจะเป็นแดง12นะครับเขียว12ประมาณนี้ หรือไม่ก็จะเป็นเขียว16แล้วก็ตัวของม่วง8นะครับถ้าใครเน้นตีมอนหน่อยเนี่ยเขาจะไปทางสีม่วงแต่ว่าส่วนใหญ่คือมันจะเน้น PVP ด้วยนะครับเขาก็เลยจะมาสีแดงแล้วก็สีเขียวนะครับถ้าเป็นพวกชอบไต่หอตีล่าวงแหวนตีมอนก็จะไปตัวของสีเขียวนะครับอาจจะเป็นเขียว12ม่วง12หรือไม่ก็ม่วง8แล้วก็เขียว16ประมาณนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยคุณเดียโบน่าจะเอาเป็นแบบเน้นตีคนอย่างเดียวเลยเพราะว่าสีแดงอ่ะมันสร้าง damage ในสนามประลองเพิ่มขึ้นนะครับก็ระดับแรกก็ 5% 6% นะครับ 7% 8% ประมาณนี้แล้วก็ได้ตัวของสถานะทะลวงเกราะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยใช่ไหมแล้วก็ตัวของหนังสือวิญญาณเนี่ยนะครับ หนังสือวิญญาณก็ประมาณนี้ครับเล่นเป็นเอฟเฟกก็เรียกได้ว่าตึงๆอ่ะนะครับ5เอฟเฟกแล้วก็เผื่อใครถามนะครับการที่จะปลดล็อก5เอฟเฟกเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยหนังสือมันจะมี3ใช่ไหมมันจะมี1 2 3ถูกป่ะครับแล้วก็5ดวงเนี่ยมันจะปลดล็อกทุกๆเลเวล10เลเวล10เลเวล20ก็จะปลดล็อกนะอย่างเช่นตัวเนี้ยสังเกตนะครับมันจะมี5ดวงเห็นไหม เดี๋ยวผมลืมนะครับผมลืม ผมว่าแล้วแปลกๆนะนี่ครับนี่มันจะมี 5 ดวงใช่ไหมเริ่มต้นมาหนังสือเราจะมี 1 2 3 ใช่ไหมถ้าเราอยากปลดล็อกอีก 2 อันเนี่ยก็ต้องเลเวล10 ปลดล็อกอันที่ 4 เลเวล20 ปลดล็อกอันที่ 5 ประมาณนี้นะครับซึ่งเอฟเฟกเราก็ค่อยมาเลือกดูใน late game จริงๆอ่ะเราจะต้องมานั่งฟาร์มหาพวกคัมภีร์วิชาภายในอ่ะแล้วก็มาเลือกเอฟเฟกตรงข้างล่างแล้วก็เลือกเอฟเฟกข้างบนแล้วก็ค่อยมาเลือกตัวของสีอีกทีนึงเพราะฉะนั้นมันจะมายุ่งยากกับตัวของไอ้นี่แหละนะครับในภายหลังนะ อันนี้เป็นการอัพล่องลอยนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะ เผื่อใครอยากดูนะครับแล้วก็การ์ดครับเดี๋ยวมาดูการ์ดหน่อยขอดูการ์ดวิญญาณนะครับการ์ดวิญญาณตอนนี้มีมิตรภาพเติบโตแล้วก็บททดสอบซึ่งในอนาคตจะปลดล็อกอีก2อันอีก2อันมันจะเป็น5อันนะก็ระดับ UR ทั้งแถบเลยโอ้โหกูเหลือเชื่อจริงๆนะครับตึงๆอ่ะยังเหลือของเป็นกือนึงอ่ะนะระดับ EX แบบเหลือๆนะครับ Holy shit แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีอีเวนต์เปิดกาชาใหม่ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นอีเวนต์เปิดกาชาการ์ด ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นโดยการ์ด EX ของถังซานคอนแล้วก็เสียวอู่หรือเปล่าแล้วก็มันจะมีอีกอันนึงที่เป็นตัวของถังห้าวแล้วก็ปีปีตงนะครับแล้วก็อีกอันนึงน่าจะเป็นปู่กระบี่แล้วก็ปู่กระดูกที่เป็นการ์ดนะมันจะมาเป็น2ตัวละครที่เป็น rate up เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือตันหมดแล้วนะครับนี่ สังเกต option ก็ Critical Damage Critical Damage แล้วก็อัตรา Critical ถ้าเล่นเป็นเอฟเฟกต์พวกนี้ในอนาคตคือมันจะเปลี่ยนสายได้ค่อนข้างง่ายนะครับเปลี่ยนเป็นเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากเล่น support จ๋าก็อาจจะไปเล่นป้องกันเล่นพลังชีวิตก็ว่ากันไปแต่ผมคิดว่าแบบถ้าเอามาเป็นแบบ อัตรา critical แล้วก็ critical damage มันเปลี่ยนได้หลายสายไงอยากไปเล่นตัวไหนก็สามารถเล่นได้นะอันนี้ถนัดประลองนะครับก็คือ damage ในประลองแรงขึ้น 4% นะครับ นี่นะครับเอฟเฟกก็ประมาณนี้นะ คือต้องบอกก่อนว่าการ์ดที่มันเป็นระดับ SSR เริ่มต้นนะครับมันจะมีเอฟเฟกการ์ดตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ4ใช่ไหมตรงเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็การ์ดอื่นๆเนี่ยถ้าเป็นการ์ดเริ่มต้นระดับ rank R ก็จะมี2ประมาณนั้นนะครับ นี่ประมาณนี้นะนี่เริ่มต้นนะครับ เนี่ยสังเกตส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือ crit damage แล้วก็อัตรา critical ซะส่วนใหญ่ถนัดล่าวิญญาณเนี่ยคือ damage ตีมอนนะครับตีมอนวงแหวนตีมอนใน dungeon นะครับแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปถ้าตามที่ผมสันนิษฐานนะผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟจีนมันเริ่มจากตัวไหนต่อจากถังซานค้อนอ่ะมันจะเป็นไม่ปลูกกระดูกก็ปลูกกระบี่แต่ปลูกกระบี่เนี่ยตัวตึงตีหอตีวงแหวนคือตีทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าเอฟเฟกของตัวละคร ปลูกกระบี่อ่ะมันจะทำให้ตัวละครหลักของเราอ่ะนะครับเพิ่มถนัดล่าวิญญาณเพิ่มขึ้นถ้าเป็นถังซานค้อนอ่ะจะเพิ่มอัตราติด critical ถังซานค้อนจะทำให้เราเก่ง PVP นะครับนี่ส่วนใหญ่คืออัตรา cri นะครับอัตรา cri damage แล้วก็จะเน้นเป็น damage ของลานประลองซะส่วนใหญ่เพราะว่าเน้นตีคนนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะ นี่ลองใส่ตามได้นะครับแต่อย่างที่บอกคือ <laughs> โอ้โหของมันแบบใส่ตามไม่ได้หรอกนะครับมันเกินไปนะ นี่นะ damage นะ cri damage cri damage cri damage นะครับ นี่ cri damage หมดเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมที่เราสามารถดูได้อีกไหมเอ่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองแบบลองไปหวดบอสได้ปะ ลองไปหวดบอสโชว์หน่อยมาโอ้อันนี้เหลือ ประมาณ2ใช่ไหม แม้คุณเดียโบตีตัวไหนวะชิบหายละเดี๋ยวตีผิดสวยลองตัวนี้ดูไหม เดี๋ยวไปลองตีหวดบอสโชว์หน่อยเพราะว่าอยากลองดูนะครับว่าเฮ้ยตัวละครเรามันจะแบบ แรงจะแค่ไหนแล้วก็ลืมพาไปดูสหายนะโอ้โหหล่อเท่เลยท่อ ไอ้เหี้ย ของแท้นะครับ คือบอกเลยว่าอย่าหาทำนะมันเปลืองมากนะครับไอ้ skin เนี่ยปัจจุบันถังซานคอนก็เลเวล46นะครับก็เป็น5ดาวเพชรใช่ไหมแล้วก็ตัวของการทะลวงเนี่ยก็คือตันหมดนะครับนี่อันนี้ตันหมดแล้วก็ item ค้อนยักษ์นะครับหรือว่าค้อนห้าวเทียนก็ตัน5ดาวนะ อันนี้ปลดล็อกเลเวล47ใช่ไหม อันนี้ตีมอนแล้วนะครับตุบตับตุบตับตุบตับสังเกตนะครับดอกละล้านนะ1,100,000 900,000นะครับตุบตับ1ล้านนะ damage เราเริ่มต้นมาเนี่ยอันดับ2แล้วตอนแรกเขาตีไปครึ่งหลอดใช่ไหมอันดับ1แล้ว ตอนนี้ทำ damage ประมาณ14ล้าน16ล้านแล้ว คือเขาตีกันไปครึ่งหลอดนะตอนแรกที่เรามาใช่ไหมอันนี้คือเราวิ่งไปตีมึนๆเลยครับตอนเนี้ย23ล้านต่างกับอันดับ2ครึ่งนึงอ่ะโอ้โห เกินไปเพื่อนนะครับเนี่ย ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง800,000เนี่ยคนอื่นหลบเราไม่หลบนะ เราใส่แล้วโอ้โหกระดิกนิดเดียวอะเลือดอะเต็มหลอดแล้วเห็นไหมนะครับสร้างโล่เพิ่มขึ้นมาตุบตับตุบตับตุบตับโอ้โห1,700,000เย็บเป็ด900,000นะครับคนอื่นหลบเราไม่หลบนะครับตอนนี้เรา damage 40ล้านแล้วสังเกตนะมุมซ้ายนะ โอ้โห ตึงเปรี้ยเลยครับตึงเปรี้ยเลย แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยเล่นเป็นตัวของ อ้วนไฟเนี่ยครับตอนนี้เป็น4ดาวแดงเนาะ4ดาวแดงนะแล้วก็ตัวของ item เนี่ยยังเป็นเลเวล7แต่ยังไม่สุดนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยเป็น1ดาวนะประมาณนี้เนาะแล้วก็หลงหลงนะครับหลงหลงเนี่ย3ดาวเพชรแล้วนะครับเพราะว่าผมจำได้ตอนนั้นก็2ดาวเพชรแล้วตอนที่ผมรีวิวตอนเติม 300,000นะแล้วก็ของสะสมก็เกือบตันเหมือนกันนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ย5ดาวเพราะว่าหลงหลงเนี่ยเป็นตัวเดียวเลยที่น่าจะใช้ได้ยาวๆของสายฟรีนะแบบยาวยันปัจจุบันเลยนะครับก็ยังใช้อยู่เนาะแล้วก็ปู ตัวของปูพิษนะครับตุ๊กปอนะตุ๊กปอเนี่ย2ดาวแดงครับ ของก็เกือบตัน แล้วก็อาวุธยังไม่มีนะครับ ตุ๊กกุป๋อเนี่ยเป็นตัว tier แบบ tier SS เหมือนกันนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันเอามาใช้ PVP นะเป็นสายควบคุมนั่นเองนะครับเนาะคือต้องบอกก่อนว่าใน PVP เนี่ยตัวของอ้วนไฟอ่ะมันเป็นตัวละครที่มี skill รวบนะเป็นสาย damage ที่มี skill รวบตุ๊กกุป๋อก็มี skill แบบ CC เหมือนกัน เพราะว่าถ้าไป PVP อ่ะแล้วใครเจออ้วนไฟรวบนะมึงแตกเลยนะครับนี่ประมาณนี้ตอนนี้ damage เราประมาณ90ล้านแล้วก็13ล้านนะครับ94แล้ว แป๊บๆก็จะตายแล้วนะครับนี่ตุบตับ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 นะครับบอกเลยว่าโอ้โห100 ล้านไปพี่อีกนิดเดียวก็100 ล้านแล้วนะครับ600,000ตุบต่ำตุบต่ำนะครับ ตู้ม100 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ damage นะ ตึงๆอ่ะมาช้าแต่100 เปอร์อ่ะบอกเลย เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า PVP เนี่ย เรายังลงต่อได้ไหมนะเรียบร้อยนะครับก็เก็บของหน่อยฟรึ้งนะครับ เปิดหีบป้อแปะป้อแปะนะครับ ของม่วง โอเคนะครับประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราลองไป ตีคนดูนะ ตีคนมันจะมีโรงเรียนใช่ไหม อันนี้โรงเรียน จำนวนวันท้าดวลน่าจะเต็มแล้วปะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองตีกับคนนี้ครับพลังประมาณ 200,000 พลังเราประมาณ 220,000 นะ อ๋อจำนวนเต็มแล้วสูงสุดแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราน่าจะตันสุดแล้วแหละเดี๋ยวมาดูอันดับนะ อันนี้อันดับจำลองนะครับอันนี้คือน่าจะไต่หอเราอยู่อันดับ2นะครับก็คือหอที่177อันดับ1เนี่ยเขาเรียกเป็นย่างเงินครามนะครับย่างเงินครามนะดูข้อมูลหน่อย อ๋อพลังประมาณ 200,000 นะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าโอ้ตัวตึงเหมือนกันนะ ถังซานคือดาวเกือบตันถังซานดาวตันนะครับอ้วนไฟเกือบตันนะเล่นอ้วนไฟนะครับนี่แล้วก็เบญจมาศอันนี้ตัวตึงแล้วก็ตัวของกุ้ยเหมนะมารอสูรนะครับ ประมาณนี้เนาะอันดับ3ก็ย่างเงินครามครับอันดับ4เป็นตัวของ ไอตัว ไออะไรนะ มู่ไปนะครับพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจนะครับ สหายก็ ประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยอันดับ4เนี่ยเขาเป็นอันดับ1นะ ทดสอบโต้หลัวนะครับ อันนี้เราอยู่อันดับ16นะครับทดสอบโต้หลัวนะ อยู่ที่จำนวนสังหารวิญญาณก็ประมาณ48นะครับแล้วก็ปีวงแหวนวิญญาณเนี่ยนะครับก็มันปีเท่ากันหมดเลยนะตอนนี้นะครับคือมันโอ้ประมาณตอนนี้เราอยู่ประมาณ 7,764 แต่ว่าอันดับ1เขาอยู่ประมาณ 7,900 นะอันนี้คือเป็นการล่าวงแหวนตัวของวงแหวนวิญญาณของเราโดยรวมเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวของฝึกฝน ไม้ฝึกหรอคืออะไรวะ damage ต่อวินะครับอันนี้คือเรายังไม่มีอันดับนะแล้วก็ dungeon นะครับ dungeon ตอนนี้อยู่ที่ระดับ หยก 2ไม่ติดอันดับนะตรงนี้ทดสอบนะครับ โอเค อันนี้ไม่ติดอันดับเหมือนกันนะครับ ทีมระดับยาก อันนี้น่าจะเป็นลงแบบลง PVP ไอ้ลงดัน 10 10 ใช่ไหมแสดงว่าคุณเดียโบน่าจะไม่ได้ลงนะครับ อันดับแข่งขันนะครับ นี่อันดับแข่งขัน อันนี้คะแนนนะครับ น่าจะเป็นตัวของประลองเนี่ย น่าจะเป็น PVP 33 แบบไม่นับของปะคะแนนอยู่ประมาณ 500 นะครับ อันนี้คะแนนตัวของเปลวไฟเนี่ยน่าจะเป็น PVP 10 10 นะครับ ประมาณนี้อันดับ 14 แล้วก็ PVP โรงเรียนเนี่ยเป็น PVP แบบเมื่อกี้ที่เราลงไปนะ เป็นตีแบบใช้มอนได้นะ ก็อยู่อันดับประมาณ 113 นะครับ ประมาณนี้แต่ว่าพลังนี่คือน่าจะตึงๆอยู่นะ มันมีให้ดูแบบพลังลบปะโดยรวม พลังลบโดยรวม อันนี้สำนักอยู่อันดับ 10 นะครับ สำนักอยู่อันดับ 10 นะ อันนี้ทีมลบนะครับ ทีมลบอยู่อันดับ 41 นะครับ โอ้โห แสดงว่าเซิร์ฟ 3 นี่คือมันตึงกันจัดเลยนะ หลักๆก็คือจับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็โดยรวมเนี่ย ID ตอนนี้อย่างที่บอกคือเติมไปทั้งหมดก็ตามที่เห็นนะครับ นี่เลย 730,000 นะครับ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราน่าจะได้รีวิวอีปีกนี้แล้วแหละนะครับ ว่ามันจะแบบสวยงามสักเพียงไหนนะครับ 1 ล้านอ่ะเหี้ยถามจริงนะครับ แล้วก็มันจะมีอีเวนต์วันที่ 21 อ่ะ คือเขาจะมี spoil อยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแบบ spoil อีเวนต์อยู่กิจกรรมใช่ไหม นี่ครับ อยู่ปฏิทินเรามาที่ตัวของกิจกรรม ไปที่ปฏิทินครับ ซึ่งไอเนี้ยการ์ดรายสัปดาห์ตัวเนี้ยจะเข้ามาวันที่ 21 หรือก็คือวันพฤหัสใช่ไหม ไอตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวของอีเวนต์แบบเปิดกาชาการ์ดนะครับ ไม่แน่ใจว่าการ์ดที่มาเป็น rate up จะเป็นถังซานหรือเสียวอู่ หรือว่าจะเป็นปูกระบี่หรือว่าปูกระดูกใช่ไหมแล้วก็จะมีถังห้าวกับปีปิตงเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นด้วยตัวไหนนะครับ ก็ต้องมาลองดูในเซิร์ฟไทยแล้วกันเนาะก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ